สวัสดีครับตั้ม วิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำยาวนะครับ เพราะว่าผมได้ไอ้นี่ครับ ไอ้จอ ตัวใหญ่อยู่นะครับอืมเพื่อนๆดูนะครับ อุ้ย เพื่อนๆดูนะครับ เขาเกี้ยว ไอ้พันนะครับจนพันคอเขาจนแบบ นี่ครับดู เขาแบบหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาทีแรกผมคิดว่าไม่ใช่ปลา กินเบ็ดนะครับแต่ผมดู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 ไปดูมานะครับ ก็ได้อันนี้แหละครับ นี่ ตัว ก็พอผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ที่เขาเรียกว่าเอี่ยนนะครับตัวเอี่ยน ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับก็พอผัดเผ็ดอยู่นะครับ นี่ โอ้ กินเข้าตรงนี้พอดีเลยครับนี่ ตรงกลางนี่พอดีเลย ตรงกลางใต้ปากนะครับ นี่ ผมไปผมไปจ้องดูอยู่ตั้งนานนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะ ไม่คิดว่ามันเป็นปลานะครับแต่ว่าดึงเวลาเขาดึงลงไปนะครับดึงจูบ ดึงแล้วก็ไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยสักที ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเดินลงไปดูนะครับ ก็ได้ไอ้นี่นะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมได้เอี่ยนนะครับ เอี่ยนหรือว่า ปลาไหลนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูอีก อ่า อีกสองสาม อีกอีกประมาณห้าหกเจ็ดหลังนะครับ ไปดูเบ็ดกันนะครับ เมื่อกี้นี้ ผมได้อันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับที่ผมดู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  ดูแล้ว เออคิดว่าทีแรกคิดว่าเป็นปูนะครับ ทีแรกคิดว่าเป็นปูที่ไหนได้ นี่ครับนะครับผมได้ได้จากตรงนั้นนะครับ ได้เอี่ยนนะครับหรือว่าปลาไหลนะครับ ตรงนั้น เดี๋ยว มายามอีกประมาณ ทางนู้นอีกประมาณสี่หลังนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำเบ็ดเพิ่มอีกนะครับ ไปดูกัน อ้าว โอ้คิดว่าได้อีก นี่ก็ยังไม่ กินนะครับ นั่นก็ยังนะครับ นั้นก็ยังนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs>
อ้าว มากันละ
โอ้ทีแรกทีแรกทีแรกนึกว่าปู่ไหม เอาเอาไปเอามาย่างลงไปค่อยๆย่างลงไปมอยไปเบิ้งก่อนนะวะมันเม่นอะไรอย่างวะ <laughs> เอาจิจากพัก ดึงลงไป ดึงลงไปจำเนี่ยปลายคันเนี่ยบิด มิดน้ำเลย
มันไป มัน ไป ไปเลย
มันซีไปบ่ได้ดิมันคาเต็มๆเลยเนี่ย
มันที่ไปเลยมันไปหาเข้าหูไหม
มันอยู่ที่หูมันเลยละเนี่ย
เออใส่เข้าหูนะ
ฮะนะมันสิถอยเข้าหูเด็ถอยเข้าไปแล้วมันถอยบ่ได้ดิ มันหนักมันหั่นมา <laughs> มันก็ สะเดิดขึ้นมา <laughs> หมุนจนคอกิ้วก็เด้อ ว้า ให้เบิ่ง
ไปหาไอ้ ใส่ปลาได้ปลาไหล
เอียนนะดิเอียนเอียนกันนะ
เรียนเอง
วะเบิ่งคอมัน
อืม
กิ้วไปถั่ว
ดินไหล
มันบิดเด้
เนี่ยไปบิดในหูเสละมั้ง
นะยันไปบิดเด้มันสะเดิดขึ้นมาก่อน
อืม
มันดึงลงไปพักนึง
เฮ็ดจังใดก็บ่หลุดดี
นะดึงลงไปพักนึงสะเดิดขึ้นมาเอ้า
อันนี้เงี้ยตัวน้อยดึงทีเดียว
เออ
เงี้ยเบิดเลยนะ
ปลาไหลเด้วะเป็นเห็นเห็นหัวมันทีแรกอะ
อ่าเงี้ยคนเงี้ยนี่ เงี้ยตัวน้อยอะกระจากทีเดียวเบิดเลย
อืม
แล้วก็บ่ค่อยเห็นเนี่ย
พุ่นน่ะ
ลืมเว้นตา
บ่ายสองบ่ายสามนะจังเอามาเงี้ยมาเอาเงี้ยใส่
โดนๆกันบ่ก็เอาก็โดนๆ นี่
ป้ามันกินยามคืน
ส่วนมากมันก็จะกินมาคืนเนี่ยระยะระยะทุ่มน่ะ
นะ
ก็พูดมันก็จะกินทีนึงก็ ถึงเก่งพุ่น มีป่าน้อย
มันมันตอดแล้วก็เล่นที่รีบก่อนละ เนี่ย โอ้ยป่าใหญ่นี่วบทีเดียวเท่านั้นน่ะ
มันจะเป็นปลาพวกปลาน้อยปลาไก่ปลาขาว
อืม
ถ้าปลาใหญ่มันคาบได้มันกระตุกเลยละ
อืม
รีบเรือเนี่ย
อันนะ
จังกับ
มันดูดเข้าไปจวบเลยเด้อ
จังกับเบ็ดนี่อันนี้เนี่ยถ้าปลาใหญ่กินกินได้แล้วมันก็
อันนะ รีบไปรถวะ
พุ่งโตไปเดี๋ยวมันนั่น
ฮะ เฮ็ดอย่างกินเนาะเนี่ย ไปกินเนาะล่ะ
กะเพรา
ผัดเผ็ดเนาะ
กะเพราแกงคั่วไอ้กะทิ แต่บ่เฮ็ดแต่เที่ยกินเขากินน้ำขลำเขา
ตัวใหญ่เติบกว่านี้ได้ขั้วนึงอ่ะ
บ่ลงไอ้โมมีเฟซโมหนองไผ่ตี
บ่บ่มีให้ แม่นะลงอ่ะ เอาไปไว้ก่อน นะ
เนี่ยมันเด็กเนี่ยน้อย
เนี่ยมันเบิดแล้วนี่ที่ไปมือแรงขุดเมียไหม เอี่ยน
ตกเบ็ดอันนี้น่าก็ได้หรืออะไรอ่ะรุ่นนั่นน่ะ
ได้ มันก็กินทั่วน่ะกินไปทั่วน่ะอันเนี้ย
ลอยไปไป
นั่นน่ะ